มันมีรสชาติเปรี้ยว ใช่ครับ สวัสดีครับ ผมอินทรีย์ปรีชัยเขาค้อนะครับ วันนี้อาจารย์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มาจากที่ไหนครับอาจารย์
มาจากศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ค่ะ
ผมหนึ่งศิษย์ของกศนแล้วก็รู้จักอาจารย์ที่นี่นะครับ มาที่นี่2 ครั้งแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรบ้านหนูสวนเยอะไปทางนู้นก็ได้
1 2 3 4 5 6ประมาณ7ใบแล้วก็เด็ดยอดเลย ครับ อันนี้องุ่นนะครับ เป็นพันธุ์ Beauty Seedless นะครับ อันเนี้ย Beauty Seedless แล้วก็ Black Opal แล้วก็ White Malaga สายพันธุ์ของเรา
มันไม่มีไหลอ่ะพี่ ไม่มีไหลอ่ะ
ไม่เป็นหัว
มันไม่แทงไหลออกมา
ไม่มันจะออกเป็นหัว
แม่ปานีขายคำเป็นสมาชิกโฮมสเตย์เสลียงแห่งสาม ที่บ้านก็ตอนรับแขกได้ไล่คนอยู่ ถ้ามีคนมาไล่ๆเราก็คอยเสริมเอา ก็มีผักมีอะไรมีผลไม้ก็พอมีกินอยู่ แต่ว่า ถ้าหากโอกาสหน้ามาเที่ยวก็จังไปเลาะดูกัน เออฮะนะท้ายสุดนี้ก็ขอให้ อากุมมูอาจารย์ที่มาเยี่ยมเยียนวันนี้เนาะกลับบ้านให้เดินทางปลอดภัย ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ให้ได้ ให้สุขสุขมั่นมั่นกันเด้อ
ฝากคิดถึงอาจารย์หนึ่งด้วยนะครับ บอกท่านด้วย
อันนี้ก็เป็นกาแฟที่เราคั่วเองนะคะ
นี่ผมว่า ไปนู่นนะครับออกจากขอนแก่น
ครับ
และนี่คือทีมเสลียงแห่งสารตัวแทนของผมนะครับ ก็สามารถรับงาน รับคณะ กล่าวต้อนรับและก็นำพาเที่ยวเหมือนผมเลย ขอบคุณนะครับ คณะอาจารย์ทุกๆท่านที่เข้ามาส่งเสริมเข้ามาศึกษาทำให้กลุ่มมีกำลังใจหลังช่วงโควิดนี้ ก็ ขยันทำงานให้หมู่บ้านเจริญและให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปให้มากยิ่งขึ้น สร้างรายได้แบบพอเพียงครับ
ก็เป็นเจ้าของบ้านโฮมสเตย์หลังนี้แล้วก็เป็นสมาชิก อีกคนนึงก็คือถ้ามีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ทำอาหารพื้นบ้านให้ทานแล้วก็มี พิเศษก็สลัดเนี่ยค่ะ สลัดใส่เนื้ออะโวคาโดน้ำสลัดอะค่ะลองชิมดูเลย จ้ะ
แม่สุดเจ้าของโฮมสเตย์เสลียงแห่งสามค่ะ ที่บ้านแม่สุดก็ถ้ามีแขกมาพักก็จะมีกาแฟสดคั่วให้ ทานค่ะ หลังบนนู่น มีดอกไม้สวยๆสีม่วงเยอะเลย ถ้าไปโน่นยายจะเห็นดอกไม้อยากได้
วิวสวย
ค่ะวิวสวยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็แม่อุ้ยเพียวเนาะก็มาอยู่นี่ก็เกือบ30-40 ปีแล้ว ก็เป็นกลุ่มสมาชิกโฮมสเตย์กับที่บ้านแม่อุ้ยก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงปลูกทุกอย่างที่เป็นของกินได้ตามรอยพ่อหลวงที่พ่อหลวงให้มาแล้วก็ ปลูกสวนครัวรั้วกินได้นี่เนี่ย มันนี่ก็ อี โหว่ากวนสักหน่อยเนาะ หมู่บ้านเสลียงแห้งสามมีตำนานกล่าวขานว่า พระราชาทรงโปรดเกล้าเข้าอาศัย รอสอทุกคนจึงพร้อมใจเข้าอาศัยไว้ทำกิน ต่อแต่นี้จะขอตามรอยพ่อประสานต่อที่พ่อให้ไม่ไขหนี จะขอทำจำไว้แต่สิ่งที่ดีๆ พื้นแผ่นดินพื้นนี้ไว้ก่อนตาย ก็ อันนี้มันเป็นพื้นที่ของพ่อ
นี่คืออาจารย์นะครับมาจาก อุตรดิตถ์นะครับ ก็มาเติมกำลังใจให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์เสลแห่ง3นะครับ ก็มาทานสลัดพร้อมกับอะโวคาโดสดๆเลยนะครับ อร่อยไหมครับอาจารย์ นี่นะครับ ก็กำลังลิ้มรสอยู่นะครับ สลัดเสลียงแห้งสามครับ มีทั้งผักมีทั้งผลไม้นะครับ ช่วงนี้ 0857312875 นะครับสำหรับท่านใดต้องการมาเที่ยวเขาค้อและแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนชุมชนศึกษาวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับรออสอยู่ในหมู่บ้านเสลียงแห้งสามอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นี่นะครับก็ความสุขเล็กน้อยนะครับระหว่างการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์และก็ชาวบ้านนะครับผมก็ศิษย์เก่ากศนนะครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับทางอาจารย์อุตรดิตถ์นะครับก็ขอบคุณมากครับวันนี้กลุ่มแม่ๆนะครับได้ปรบมือตั้งไปพวกมือเลย ก็ขอบคุณนะครับครูบาอาจารย์ที่มาเที่ยวนะครับครับ ไปแล้ว